มาเอาทรายไปใส่รถ เถอะแล้ว โอ้ ไปได้บ่เนาะรถ โอ้ โอ้ โอ้ย ขนาดปุ้งกี๋เดียวเลยนี่ โอเค มาใส่ ทาใส่ แบนบ่รถ
คนนอนหลับเลย
ของทรายมาฮอดแล้วบาดนี้ มาโกยลง ให้มัน ใส่ บ่ให้ดินมันแฉะ เวลาฝนตกดินมันแฉะ เอาทรายมาใส่ หนึ่งล้อบรรทุกได้ 1,120 กิโลกรัม เรียบร้อย เวลาย่างหน้าฝนดินเละ เอามากันดินเละ กลบหน้าดิน เอาทรายมากลบหน้าดิน